สำหรับคอกาแฟแล้ว ถ้ารสชาติเข้มถึงใจ ติดฝาดเล็กน้อยอย่างนี้ เป็นที่รู้กันดีว่านี่คือกาแฟโรบัสต้า กาแฟพันธุ์ดี ที่ปลูกมากที่สุดในภาคใต้ของไทย หากจะนับจุดเริ่มต้น เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ที่นายตีหมุนชาวมุสลิม นำต้นกาแฟโรบัสต้ามาปลูกครั้งแรกที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา แล้วได้ผลผลิตที่ดี จึงขยายพันธุ์ปลูกกว้างขวางทั่วภาคใต้ โดยเฉพาะในจังหวัดชุมพร ที่ปัจจุบันได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงโรบัสต้า ที่ปลูกมากรองจากผลไม้และยางพารา ชุมพรเป็นแหล่งกาแฟโรบัสต้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ปลูกมากในอำเภอท่าแซะ สวี พะโต๊ะ และเมืองชุมพร ด้วยลักษณะพื้นที่เป็นเมืองแห่งหุบเขา มีอากาศร้อนชื้น ทำให้ได้เม็ดกาแฟคุณภาพ ได้ผลผลิตมาก รสชาติแน่น เต็มรสกาแฟ แต่ผลผลิตส่วนใหญ่จะขายเมล็ดส่งโรงงาน เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟสำเร็จรูป จนกลายเป็นภาพจำของโรบัสต้า
อายุชายประมาณสองปีนะครับ อันนี้คือปีที่แล้ว
ที่ผ่านมากาแฟโรบัสต้าจังหวัดชุมพร ผ่านช่วงเวลาที่สำคัญ ยุคแรก ราคากาแฟขึ้นสูงสุด ทำให้พื้นที่ปลูกกาแฟของชุมพร ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เกษตรกรยังขาดความรู้ในการเก็บเกี่ยวผลผลิต เน้นส่งขายอุตสาหกรรมกาแฟสำเร็จรูป ยุคกลาง เกษตรกรเริ่มหันมาปลูกมากขึ้น แต่ราคากาแฟเริ่มตกต่ำ ผลผลิตต่อไร่ลดลง ราคาไม่จูงใจ รัฐบาลมีนโยบายลดพื้นที่การปลูกกาแฟ ทำให้เกษตรกรหันไปปลูกทุเรียน ยางพารา ที่ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ยุคล่าสุด เกษตรกรเริ่มหาความรู้ ลักษณะพิเศษของกาแฟโรบัสต้า ศึกษากระบวนการปลูก และทำอย่างครบวงจร ตั้งแต่การปลูก เก็บเกี่ยว และขาย เพื่อเพิ่มมูลค่า ไม่ได้ขายเพียงเมล็ดส่งโรงงานเท่านั้น ขั้นตอนการทำกาแฟโรบัสต้าให้ครบวงจร
ยี่สิบวันก็ถึง
จุดเริ่มต้นสำคัญอยู่ที่เกษตรกร ตั้งแต่การปลูก ซึ่งส่วนใหญ่นิยมปลูกแซม หรือปลูกผสมผสานในสวนผลไม้ จะเก็บเกี่ยวปีละครั้ง มีช่วงเวลาเก็บเกี่ยวสั้นๆเพียง สองถึงสาม เดือน และจะเลือกเก็บเฉพาะผลเชอร์รี่สุกสีแดงเต็มที่ จากนั้นนำมาล้าง ตากให้แห้ง แยกเมล็ด และเข้าสู่กระบวนการคั่ว ช่วงสุดท้ายของกระบวนการผลิต คือการชิมคัปปิ้ง แยกรสชาติของกาแฟ และตรวจสอบคุณภาพก่อนวางขาย ในช่วงที่ผ่านมา ตลาดกาแฟขยายตัวต่อเนื่อง ความนิยมดื่มกาแฟที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น โอกาสของเกษตรกรและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่เข้าช่วยพัฒนากาแฟคุณภาพ ทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมีมากขึ้น ประกอบกับ character ของกาแฟโรบัสต้า ได้รับการยอมรับว่ามีคุณภาพทั้งในประเทศและต่างประเทศ และปัจจุบันมีความต้องการกาแฟ fine โรบัสต้าหรือกาแฟโรบัสต้าคุณภาพสูงเพิ่มมากขึ้น มีตลาดและกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ก็มีข้อท้าทายสำหรับกาแฟโรบัสต้า ราคาที่ไม่จูงใจ ต้นทุนแรงงานเก็บเกี่ยวผลผลิตสูง ทำให้เกษตรกรโค่นต้นกาแฟ ปลูกพืชเศรษฐกิจที่มีราคาสูงกว่า ทำให้พื้นที่ปลูกกาแฟลดลง กลุ่มพัฒนากาแฟในพื้นที่ยังจำกัด อยู่เฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ ตลาดไฟโรบัสต้าในประเทศยังเป็นที่รู้จักเฉพาะกลุ่ม ยังต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจเปลี่ยนภาพจำ
มันจะเหลือประมาณช่องขีดว่า
มาตรการนโยบายสนับสนุนภาครัฐ ความรู้ เทคโนโลยี ยังไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดโลก ที่มีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว